สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุคน PALMY Channel มื้อนี้ เอาใจไซส์มินิพี่น้อง พามาเบิงไซส์มินิ เดี๋ยวเจ้าของเพิ่นจะตามมาเนาะพี่น้องเนาะเปิดราคา เอาใจไซส์มินิพี่น้อง เอาใจไซส์มินิพี่น้องเปิดราคา สาวน้อย ตัวนี้ มื้อนี้ PALMY พาพี่พาน้องเปิดราคาสาวน้อย กลางทงกลางทา คุณคนพี่น้องงัวแม่นี่ ตัวนี้คุณคนเพื่อพี่น้องผู้ใดอยากได้เอาไปเลี้ยงเอาไปขุนเนาะพี่น้องเนาะสายขุน ไซส์มินิพี่น้องตาเจ้าของกำลังมา นาน สูงร้อยสิบได้พี่น้อง สูงประมาณร้อยสิบ มาทางนี้มาให้สัมผัสหน่อยเร็วๆ อุ๊ย แมงวันกัด งัวจักปีแล้วเนี่ยนะปุ๋ม
หกเดือน
งัวหกเดือนนี่
อืมห้าเดือนหกเดือนนี่
งัวหกเดือน มีตำหนิอะไรบ่
บ่มี
ตำหนิบ่มี แข้งขาบ่ทกบ่ถอน
บ่
ว่าราคาเลยจักบาท เปิดต้นคลิปเลย
สามสอง
เปิดราคาดังๆ
สามสิบสอง
สามสิบสอง เปิดราคาสามหมื่นสองพันบาท สูงร้อยสิบเซนประมาณร้อยสิบ ประเมินด้วยสายตาประมาณร้อยสิบพี่น้องงัวหกเดือน เบิ่งหน้าเบิ่งตา โคมโตพี่น้อง บ่มีใบเกิดเพราะว่าโคมโต
ร้องไห้ไป
แข้งขาพี่น้อง หกเดือน บ่มีถกบ่มีถอน สูงประมาณร้อยสิบเซนบ่มีตำหนิอิหยัง ขาบ่ทกบ่ถอน เปิดราคาสามหมื่นสองพันบาท ผู้ใดอยากได้โทรมาต่อเอาเดี๋ยว PALMY จะขอเบอร์โทรเจ้าของเพิ่นให้ มื้อนี้เอาใจไซส์มินิ เพื่อผู้ใดอยากได้เอาไปขุนเอาไปเข้าคอก เอาไปย่างนำก้นพี่น้อง ร้อยสิบเซนบ่มีตำหนิอีหยังเปิดราคาสามหมื่นสองพันบาท เดี๋ยวมาดราม่ากับปามีเด้อเดี๋ยวปามีเพราะว่าปามีเป็นสื่อกลางให้ซื่อๆผู้ใดอยากได้หรือว่า อิหยังอะไรยังไงกะ เดี๋ยวปามีจะขอเบอร์โทรเจ้าของเพิ่นให้ แต่ว่าโนดราม่ากับปามีเด้อเป็นสื่อกลางให้พี่ให้น้องซื่อๆ ปามีจะเป็นสื่อกลางให้พี่ให้น้องได้ได้คุยกันซื่อๆน้าปุ๋มขอเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หกเจ็ด
ศูนย์หกเจ็ด
สี่เจ็ดเก้าเก้า
สี่เจ็ดเก้าเก้าศูนย์หกสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หกเจ็ด
ศูนย์หกเจ็ด
สี่เจ็ดเก้าเก้า
สี่เจ็ดเก้าเก้า ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หกเออศูนย์เก้าสามศูนย์หกเจ็ดสี่เจ็ดเก้าเก้า
ศูนย์เก้าสามศูนย์หกเจ็ดสี่เจ็ดเก้าเก้า เดี๋ยวปามีจะทิมเบอร์โทรไว้อีกเทื่อนึงพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องก็พิจารณาเอาปามีจะทายเบิ่งรอบๆตัวสูงประมาณร้อยสิบเซนตำหนิบ่มีอิหยังรับประกันทุกอย่างบ่ รับประกันทุกอย่าง เจ้าของเรารับประกันทุกอย่างเปิดราคาสามหมื่นสองพันบาท เปิดราคาสามหมื่นสองพันบาทพี่น้อง ห้าห้าหกเดือนเป็นบ่ ประมาณห้าหกเดือนน่ะ พี่น้อง เป็นแต่เอาไปย่างน้ำกลนอยู่ได้พี่น้อง แข้งขาบ่ถกบ่ถอนเจ้าของเรารับประกันทุกอย่าง ไซส์มินิ ฉีดยาฆ่าพยาธิยัง
ฉีดแล้ว
ฉีดยาฆ่าพยาธิแล้วบำรุงเรียบร้อยฉีดยาบำรุงฉีดยาฆ่าพยาธิแล้วเรียบร้อย คนละสายกับปามีเด้อปามีเป็นสายไงพี่น้องมื้อนี้ว่ามีจะเอาสายเอาใจสายหน่อยซื่อๆ บ่มีตำหนิอีหยัง สูงร้อยสิบเซน แข้งขาบ่ทกบ่ถอน นะเอาไปย่างน้ำกลนอยู่พี่น้อง สายคุ้นบ่ เจ้าของเรารับประกันทุกอย่าง เป็นงัวโคมโตมากพี่น้องบ่ได้ผสมหลอด เป็นงัวโคมโตมาก เดี๋ยวปามีจะทิ้งเบอร์โทรไว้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 ใต้คลิปอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวปามีจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปอีกเทื่อนึง แต่ว่าตอนนี้พี่น้องกับเบิ่งแล้วก็พิจารณาเอาก่อนว่าเจ้าของมักบ่ โน่ด่ามากับปามีเด้ออย่าอย่าโทรมาด่ามากับปามีเด้อเป็นสื่อกลางประสานงานให้พี่ให้น้องได้พ้อได้คุยกันซื่อๆ
เล่นกล่องเซ้ยน้องอยู่เนาะ
มักกล่อง งัวน้อยมักกล่อง สามหมื่นสองพันบาทแม่นบ่สามหมื่นสองพันบาทรับประกันทุกอย่าง
แม่น
รับประกันทุกอย่าง
บ่มีแต่ใบเท่านั้นแหละ
โอเคพี่น้อง รับประกันทุกอย่าง บ่มีใบเพราะว่าโคมโต โอเคพี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามPALMYแล้วก็ขอบคุณหลายๆผู้ใดที่บ่ทันได้กดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามPALMY Channel เด้อพี่น้องเด้อ